กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak90s นะครับผมเจกกวนอูครับผมวันนี้อยู่กับลูกสาวน้องนทนะครับผม สวัสดีครับก่อนลูก วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ชื่อร้านอะไรวะน็อต ร้านอะไร ร้านอะไร ร้านอะไรไม่รู้ที่มีพี่แดงอยู่หน้าร้านนะครับที่เจ้าของร้านเป็นญี่ปุ่นนะครับ นี่ อยู่ตรงริมสะพานพอดีเลยครับผมบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ก็แวะมาลูกสาวนะครับได้จะเพ้นจานนะครับเป็นที่วางแก้วเดี๋ยวรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆนะครับถือว่าช่วยผมเลี้ยงลูกแล้วกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปช่วยผมเลี้ยงลูกนะครับเพื่อนๆก็นี่นะครับผมให้โจทย์ไปว่า ผมอยากเห็นเรือสักลำเห็นคลองสวยๆนะครับจะได้รู้ว่าเรามาวาดกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า คนที่เคยได้รางวัลมาเยอะๆเนี่ยจะยังไงนะครับ ไอ้หนูเอาลงเอาออกมาจากนี่เดี๋ยวก็เปื้อนข้างนอกอะไรเงี้ย ขอบไม่เลี่ยมเลย
เออลงด้านในไปอาจจะมาได้ขอบด้านนอกนี้
อันนี้คลองบางหลวงเหรอวะ
วัด
อ๋อฟ้าอันนี้ฟ้า แล้วจะให้น้ำคลองสีอะไร
อันนี้สี อันนี้ อันนี้นิดนึง
เป็นสี น้ำเน่า <laughs> เฮ้ยไม่ต้องเหมือนมากก็ได้สีน้ำอ่ะ <coughs> เฮ้ยแต่น้ำมันก็ใสอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเรียน จบศิลปะมาทำอะไรตอนโต
ศิลปิน
ศิลปิน ไส้แห้งอ่ะแบบพ่อ <laughs> ไม่ดูพ่อจริงๆเหรอวะ
แป๊บนึง เดี๋ยวนึกก่อน
พ่อไส้แห้งไม่เห็นเหรอ เขาวาดในคอมกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เขาเรียกอะไรกราฟิกอ่ะ
พี่ขอเลิกดิ ประเด็นเขาแค่ชี้ที่เลย
เรียนไปทางศิลป์แบบนั้นได้ปะล่ะ ศิลป์แบบในคอมอ่ะ ต่อไปใช้คอมหมดแล้ว
จะระบายโทรศัพท์ตัวเอง
จะทำสีอะไร
ทำสีน้ำ
มันคือสีอะไร เขียวขี้ม้า ก็เอาเขียวลงไปกับดำไหมลูก
เดี๋ยวเพื่อ
เสียงเรือนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตรงจุดที่ผมอยู่คือตรงสะพานที่เขาผูกแผ่นไม้ไว้นะครับ เนี่ย ผมมานั่งวาดรูปอยู่กับลูกนะครับ ตรงนี้นะครับผม
ประมาณนี้ ได้ไหมเดี๋ยวหนูก็ไล่ลงไล่สีลงไปเรื่อยๆประมาณ
แล้วจะเชื่อมท้องฟ้ากับน้ำคลองด้วยล่ะ
ฮะ เรือเดี๋ยวว่าเรือทีนี้
ไอ้หนูไม่เอาผู้กันเล็กปลายแหลมมาเขียนหัวเรือได้
อืม
ปลายมันบานโหยต้องเบอร์ศูนย์นะเบอร์ศูนย์ยังต้องถอนออกเลย
โอ้โหจริงป่ะ
เออ ขนมันเยอะเส้นไม่นั่น
แววตา แววตา
<laughs> พอแล้วดำพอแล้วเอาน้ำแตะน้ำแตะน้ำแตะน้ำเออแล้วยีเข้าไปยีเข้าไปให้มันเป็นน้ำใกล้ตา
โอเค
เออไกลๆมันจะดำแต่พอใกล้ๆให้มันใสๆนะมันดูนั่นนะ บางไปแตะหน่อย ไม่ใช่แตะสี เออ
เสร็จยัง สีดำ
เขียนน้ำไม่ต้องตั้งใจเลยวัดวัดนะ เขียนตั้งใจให้มันเป็นเส้นเออไม่ใช่เดี๋ยววัดเป็นทางเนี่ย ถ้าไปตั้งใจเขียนมันจะไม่เป็นเส้น
ตาเหลืองอ่ะ
เรือสีอะไรวะ
สีน้ำตาลแล้วเดี๋ยวจะตกแต่งลายค่ะ
แดงเหลืองเลยนด <laughs> ดำจนได้คือว่าแล้ว เรือในคลองสีแดงเว้ย
หรอ
เอา เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวไม่ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะวาดลายตามนั้นเลย
เออเอ็งวาดแค่หัว
หัวเรือ
ครึ่งลำหน้า วาดแค่หัวเรือเมกับหลังคาพอ มันก็ดูเป็นแล้วให้มัน เอียงเอียงหน่อยสัก45 องศา ถาดมันแค่นี้เองเรือทั้งลำลงไง เครื่องก็เต็มแล้ว <laughs> ไม่พอวาดแล้ว
แต่หัวใจ แต่หัวใจ
อืมสวยเว้ย สวยใช้ได้ เองกระปูดหัวแล้วให้มันเป็นลอนขึ้นหน่อยดิ
ฮะ อ๋อแบบ
เออผิวทะเลอ่ะอย่าให้มัน กงเป๊ะเป็นไม้บรรทัดเลยให้มันเป็นลอนๆหน่อย แข็ง เออผัดผัดไม่ต้องไปเกียร์ปล่อยงั้นอ่ะเออวิววิวอ่ะเออ นั่นเออ เออนะมันดูมีคลื่นกำลังนั่น กำลังข้าง เด็กรุ่นๆเดี๋ยวนี้เขาแต่งคอสเพลย์กันนะ ใช่ไหมโน้ตแบบนี้เขาแต่งคอสเพลย์นะเหมือนตัวอะไรลูก เซเลอร์มูนนะ ฮะหนู
ไม่รู้ อันนั้นเป็นแบบแต่ง คาวาอี้
พ่อไปเจอที่สยามแม่งเดินถือดาบอ่ะ ใส่เสื้อคลุมแบบหนูที่พ่อซื้อให้อ่ะไอ้ลายตามอะคอสอ่ะ
อ๋อเออนั่นแหละ
ถือดาบด้วยโน็อต พ่องงเลยยืนดู ถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเรือ มันทรงมันประมาณนี้
ยังพากันไปกินไก่ร้านสีม่วง เกลี่ยน้ำก่อนลูกเกลี่ยน้ำก่อนขาวอ่ะเอามาตัด
อ๋อ
เนี่ยเกลี่ยน้ำอ่ะ
ความจริงแบบ
แล้วทีนี้ต้องรอแห้งนะมั้ง
น่าจะ
ค่อยวาดเรือ
ไม่แบบริ้วน้ำเหรอ อันเนี้ย
ฮะ
สีขาวอ่ะ
มันไม่เป็นนั่นมันเป็นฟองเว้ย มันเป็นฟองคลื่น สีขาวที่อยู่ในทะเลอ่ะ ไหนพอดูพู่กัน อันนู้นเนี่ยอันที่จะวาดเรือ เบอร์อะไรวะเนี่ย <laughs> เนี่ยแกมแปรงปัดหน้าให้
เห็นเห็น เห็นเห็นหัวเล็กสุดไงเลยเอามา
<laughs> จะเขียนเส้นไงวะ
ตะแคง เออใช่ใช่ตะแคงเขียน ท้องฟ้า ต้องเติมเมฆไหมหรือว่า ไม่ต้องปล่อย
โตมาพ่อไม่เอานิโกกับไอ้พวกถักหัวหยิกๆนี้นะ หนู
อืม
ฟังพ่อเนี่ย ไม่เอาเว้ย ขัดตาที่
ต้องรอแห้ง
รอมันแห้งเป็นขุยแล้วน่ะไปถูมันมา รอแป๊บ นี่โปรโมเตอร์ใช่ไหม
ใช่ ระบายขอบรอได้ไหม
ตามใจอ่ะ เออไหมครับเรือ ผมดูแล้วมันเข้าท่าอยู่นะดูแล้วจะพลาดตรงเรือเนี่ย <laughs> ดูแล้วเหมือนจะตกม้าตาย นะ ขึ้นไปหัวเรือแล้วท้องหัวตรงเนี้ยเป็นโค้งๆไว้ที่คนนั่ง นึกออกใช่ป่ะไม่ใช่ตรงนี้ตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งๆอ่ะในร่องเรือไง
โค้ง
หัวเรือตรงที่พ่อไม่ให้เหยียบจำได้ป่ะ แล้วพอถัดลงมาหน่อยมันจะเป็นโค้งๆอะไรใช่ป่ะเป็นที่คนนั่งเออ
อย่างนี้
อ่าใช่ใช่ เบาหน่อยดินี่นี่ อันนี้ไปหัวแล้วใช่ไหมตรงนี้เป็นหัวใช่ไหม ตรงนี้เป็นหัว เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอมาตรงนี้มันจะมีท้องเรือตรงนี้โค้งๆตรงนี้ เนี่ยคือตรงที่คนนั่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็จะมีไม้คาดตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะที่ให้คนนั่งอ่ะแล้วตรงนี้ก็ขึ้นหลังคาได้แล้วเนี่ย หลังคา ใช่ป่ะเรือมีหลังคาใช่ป่ะขึ้นตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นโค้งๆที่พ่อว่าตรงนี้เป็นหัวเรือแหลมๆถูกไหมถูกไหมแล้วก็แตะแตะเหลืองๆเนี่ยให้เป็นพวงมาลัยลงมาเนี่ยจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นหัวเรือใช่ไหมถูกป่ะอ่ะลอง
โอเคเข้าใจละ
เข้าใจแล้วใช่ไหมไอ้รูกลมๆป่ะเนี่ย ตรงหัวเรือเราก็ทำเป็นแตะเม็ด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 เอาเหลืองเอาขาวไปแตะแตะให้เป็นเหมือนพวงมาลัยอ่ะ ห้อยออกมา จะได้ดู นั่นแหละ
แล้วไปนั้นไม่เขาจะไปยืนกินตรงซิงค์ เพราะว่ามันจะหก
ไอ้โน้ตชอบคนไหนวะลูก
อืม
แหม่มไหม บ่นได้ฟังไม่รู้เรื่องไง
อืม
แก๊งนี้เหมือนตุ๊กตาทุกคนเลยว่ะไอ้โน้ต น่ะเห็นไหมหลังคาขึ้นได้เห็นไหม เห็นไหมเรือมันก็แดงๆสีๆเห็นไหม
หลังคารถพี่โต
หิวข้าวอ่ะหนู
ฮะไม่กินข้าวเลย เอออันนี้ควรเป็นลาย
ไอติมแม่งเอาไม่อยู่อ่ะ
เอาเป็นลายเหลืองๆแล้วกันตรงนี้
เฮ้ยลายเรือต้องลากให้เป็นทางอ่ะลากให้เป็นทางเป็นขี้ลอยน้ำเลยเนี่ย เฮ้ย บอกอยู่ข้าวไก่ย่างมาเลยแล้วไม่เรียกวะ นี่เรียกเขาขายเนี่ยไอ้น้อง เขานั่งดูเลยกันเนี่ย แล้วดูทิ้งกลิ่นไว้ดิ วนกลับปะวะ
เออเตรียมตัวเรียก
เออใกล้ละใกล้เป็นเรือแล้วนนท์
แล้วก็ที่นั่งเอาเป็นสีอะไรดี ที่นั่ง
ยังไม่มีหลังคาเลย
สีเรือ
เออ
ท้องเรือเอา
ถ้าไม่มีหลังคาแล้ว ถ้าวาดอย่างนี้มันดูไม่รู้เรื่องเว้ย มันไม่เป็นสองตอนมันไม่เป็นเรือแข่งอะ
นึกภาพหลังคา
มันจะไม่เป็นเรือเมงอะถ้ามันไม่มีหลังคา
ที่ต่อขึ้นไป เทาๆปะที่มันแบบเป็น ตรงขึ้นไปก่อนที่จะถึงหลังคา
เสาอะ
เทาๆอืม
เสาอะ
เทา
จริงๆให้ความชัดเจนก็ดำไปเลยก็ได้ลูกใช้แทนสีสอเลยนะ เออเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละเออ ถูกเออเออ
ๆประมาณนี้
มากินไข่เต่า
มานั้นขึ้นไว้สองต้น
สองต้นตรงนี้
เฮ้ย
อยู่นี่
เออมันทั้งข้างนี้ข้างเนี่ย เบาเบาอย่าติดกันนะอย่าติดกันนะพอแค่นี้แค่นี้ แล้วไปไงต่อวะเนี่ยทีนี้
หลังคา
<laughs> ขึ้นนี้คิดยากเลย ต้นบนแม่งโคตรยาวเลย
สีเขียวอ่อน <laughs> เอาสีเขียวอ่อนทับ
ไอ้สะพานนี้แม่งยืนแล้วหน้าตาดีเว้ย อมน้ำด้วยโนตดู
อืม
ถ่ายรูปอมน้ำด้วย
อืม
กลัวแก้มไม่ป่อง
หลังคาสีเขียวแล้วกัน ตัด
เอาดิมาเดี๋ยวพ่อเขียนให้ได้มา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 เอาสีดำมาดิ สีดำดิสีดำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างก่อน
เอาเดี๋ยวเอาทำมาเอามา เขียนให้ น็อต <coughs> ตรงเนี้ยเราใช้เป็นตัวส่วนหลังคาเดี๋ยวหนูใส่สีเข้าไปตรงเนี้ยสีเหลืองสีเหลืองเป็นสองแถบ และหนูเคลียร์ตรงเนี้ยเอาสีขาวมาเคลียร์สีขาวกับสีฟ้าเคลียร์ไอ้เสาที่เกินเนี่ยไว้
อ่ะ
และไอ้เนี่ยยอดเนี้ย หัวเรือเนี่ยเอาแหลมแหลมเนี่ย
นะคะ เคลียร์ด้านบนนี้ก่อน
อ่า
เขียนพู่กันแหละตรงนี้จะได้เร็ว
แล้วตอนเขาไปสอนวาดรูปตอน ที่เขาให้อยู่โรงเรียนตอนติวพิเศษอ่ะ
ๆติวสีชอล์ก
เขาไม่ได้สอนอะไรพวกนี้เหรอ
สีชอล์ก
ติวสีชอล์ก
จริงๆสีชอล์กหนูก็ไม่ค่อยถนัดแต่ว่า
แล้วใครสอนวาดผ้าใบ
ฮะ
ใครสอนวาดผ้าใบ
ไม่รู้อ่ะครูสอน แต่ว่าครูสอนใช่ไหมก็เลย แบบไปซื้อมาทำเองก็ทำได้
ซื้อรองเท้าเปล่าๆสีขาวมาวาดปะล่ะ เฮ้ยพ่อใส่นะพ่อกล้าใส่อะ
ก็ดี อืมสีดำซะด้วย
มิดไหมน่ะกบให้มิดเนี่ย ไม่ต้องเอาน้ำลงไปเดี๋ยวเอาขาวไปโปะเดหนู ขาวลงไปโปะก่อน ไม่ได้กดงานไม่ได้ต้องลงไปเป็นก้อนๆพอกให้มันหนาๆดำมันเข้ม แตะเออแตะไว้งั้นอ่ะเออ แตะไว้ก่อนแตะไว้ให้มันทิ้งแตะไว้หนาๆได้พอกไว้ก่อนดิ กระโบะมันลงไปเออ ทีนี้เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเออ ฮะ เดี๋ยวทีเนี้ยพอนั่นปุ๊บเราค่อยเอาสีฟ้าลงไป ช่วยมัน
เคลียร์ด้านข้าง
คลิปนี้แม่งโคตรยาวต้องโหลดที่บ้าน อ่ะน็อต ผลงานวันนี้นะครับของลูกสาวหน่อยดิ นี่นะครับมีเรือหนึ่งลำมีท้องฟ้านะครับนี่ทำที่ไหนลูกทำที่ไหน
ทำที่
คลองบางหลวง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ นี่นะครับผลงานของลูกผมที่ริมคลองบางหลวงนะครับร้านนี้นะครับบ้านศิลปินนะครับ นี่ นะครับ ก็ตามกันมาได้นะครับลูกหลานนะครับมีลูกมีหลานก็พามานะครับเสริมความรู้นะครับเสริม ให้เด็กได้ห่างโทรศัพท์ด้วยนะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ